ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำปี 2564 นะครับ จะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิด ราศีมังกรนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรภายในปี 2564 นี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเลือกไพ่12 ใบก่อนนะเดี๋ยวเรามาทำนายกันว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะครับ สำหรับปีนี้ของผู้ที่เกิดราศีมังกรนะครับปีนี้ ต้นปีค่อนข้างที่จะดีนะต้องบอกว่าปังมาก นะครับนะค่อนข้างที่จะดีวาสนาเป็นพระพิฆเนศยังไงก็ดีฮะปีนี้จะเป็นปีที่ประสบความสำเร็จของคุณเลยนะต้องยินดีด้วยในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของงานในเรื่องของเงินนะครับในเรื่องของความรักเพียงแต่ว่ามันจะได้เท่าที่คุณต้องการมากน้อยหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับการเงินเนี่ยยังได้มาเรื่อยๆมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองเป็นหลักนะครับเงินยังไหลเวียนเข้ามาดีอยู่เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีในเรื่องของการใช้ความคิด นะครับออกไอเดียใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับงานของคุณอาจจะต้องประคับประคองไปก่อนนะครับในช่วงตอนกลางปีนะในช่วงตอนกลางปีงานของคุณอาจจะต้องประคับประคองไปก่อนมีปัญหาเข้ามานะครับคุณอาจจะต้องวุ่นวายกับการช่วยเหลือคนอื่นอยู่ด้วยนะในช่วงกลางปีนะครับแต่ปลายปีมันจะเริ่มดีขึ้นฮะนะครับมัน จะเป็นไปตามที่คุณตั้งเป้าไว้ปีนี้คุณก็ยังได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนที่ดีมันจะเป็นไปตามเป้าที่คุณทำไว้นะครับแต่การเงินมันอาจจะต้องมีการหมุนเวียนการโรเตทค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ใช้อาจจะหมดเงินไปกับบริวารหรือคนรอบข้างเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับปีนี้มีเงินมีทองก็อาจจะต้องประหยัดไว้บ้างนะแล้วก็การลงทุนทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องคิดหรือวางแผนให้ดีมากขึ้นนะครับ สำหรับปีนี้ในเรื่องของการเงินอย่างที่ผมบอกผ่านไปได้ด้วยดีนะเวลาทำอะไรการเงินทุกอย่างถ้าจะทำถ้าเกิดคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือว่าทำเกี่ยวข้องกับบ้านกับเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักผมมองว่าปีนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีนะแต่อาจจะต้องลงทุนสูงสักนิดหนึ่งนะครับ กับญาติมิตรพี่น้องพระแม่อุมาต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะดื้อนะครับไม่ค่อยชอบฟังผู้ใหญ่สักเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะดื้อหรือว่า มันเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยเชื่อฟังเขาอะถ้าเกิดคุณฟังเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับนะนำคำสั่งสอนของเขามาคิดพิจารณาให้ดีนำส่วนที่เราคิดว่าดีอะนำมาปรับใช้กับเรามันก็จะทำให้เราดียิ่งขึ้นไปอีกนะที่เราดีอยู่แล้วที่เราเก่งอยู่แล้วที่เราทำได้ดีอยู่แล้วอะมันดีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองลดทิฏฐิของตัวเองลงแล้วก็ลองฟังผู้หลักผู้ใหญ่ดูบ้างหรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราอะที่เขาให้คำแนะนำเราอะนะครับ มันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้นกว่าที่คุณเป็นณตอนนี้อีกนะครับกับบุตรบริวารกับเพื่อนร่วมงานมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเราเท่าที่ควรนะ มันยังไม่ได้เป็นไปตามที่ใจเราคาดหวัง นะครับมันเหมือนกับว่า เขายังทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเขามากพอสมควรนะกับบุตรบริวารนะครับปัญหาของเราอย่างหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการเงินนะ การเงินนะเรื่องเงินอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้เราต้องฉุกคิดอยู่บ้างแต่ว่าการเงินของเราอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะไปหวังพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะมันก็ได้อยู่แล้วนะจะ มีการให้ความช่วยเหลือมาแต่ว่าพอเวลาคุณเข้าไปหาเขาอ่ะคุณต้องเข้าให้ถูกทางนะเพราะเหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ยังทำตามอารมณ์ของเขาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วคุณทำให้เขา ถูกใจอ่ะถูกต้องตามอารมณ์ที่เขา เรียกว่ายังไงอ่ะเข้าไปเอาอกเอาใจเขาเข้าให้ถูกทางอ่ะสิ่งในเรื่องของการเงินที่คุณจะขอให้เขาช่วยหรือว่าจะขอให้พึ่งพาเขาเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามที่คุณหวังนะการงานคุณยังต้องโอบอุ้มประคับประคองไปอยู่เรื่อยๆนะการงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เงินทุนก็ยังเขาเรียกว่าไงเงินทุนยังหมุนเวียนได้ดีอยู่อ่ะผมว่ามองว่ามันยังไม่ขาดมือสักเท่าไหร่นะครับยังไปได้ดีอยู่ก็อย่าคิดมากจนเกินไปนะสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของการคิดมากนะครับ ระมัดระวังในเรื่องของการคิดมากการตกจากที่สูงนะแล้วก็การปวดเมื่อยเนื้อตัวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่าคอไหล่นะครับแล้วก็ขาต่างๆนะควรระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับกับคู่ครองผมมองว่าปีนี้เป็นไปได้ดีนะครับส่วนท่านใดที่ยังเพิ่งเลิกกับคู่ครองไปก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้นะแล้วก็คู่ครองคนรักเนี่ยถ้าเกิดจะมีปัญหามันจะมีปัญหามาจากการที่ว่าคุณคุยแล้วคุณไม่ยอมกันมากกว่านะครับเป็นในเรื่องของการโต้เถียงพยายามเอาให้มันถูกต้องถูกตามใจของคุณนะครับมันก็ยังเป็นไปได้ยากอยู่คู่ครองก็มันเป็นไพ่ที่ดีนะในตำแหน่งคู่ครองแต่ว่ามันจะไม่ดีตรงที่ว่าคุณคุยกันไม่ค่อยลงตัวนะครับยังมีปัญหาแค่นั้นแหละถ้าเกิดว่า แต่ละคนให้อภัยอารมณ์อร่วยกันบ้างนะครับผมมองว่าก็จะดีแต่ถ้าเกิดคุณยังโต้เถียงกันอยู่เรื่อยๆนะครับมันจะทำให้คุณคิดมากแล้วก็เหมือนกับว่าเราอยากอยู่คนเดียวมากกว่าอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเลิกลาค่อนข้างที่สูงอยู่คนเดียวแล้วสบายใจกว่ามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องมีเขาก็ได้มันก็อยู่ได้นะครับซึ่งผมมองว่า ยังไงก็ต้องคุยกันให้ดีอะนะครับมันถึงจะดีนะแล้วก็พยายามแสดงออกในเรื่องของความรักมากกว่านี้นะครับสิ่งที่คุณหวังไว้ตั้งเป้าไว้นะตั้งแต่ต้นปีอะมันจะมาสำเร็จนะตอนปลายปีนะครับยังไงก็จะประสบความสำเร็จดีฮะส่วนท่านใดที่อยู่กับคู่ครองนะครับมีแฟนอยู่มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้แต่งงานกันนะครับตกแต่งงานกันด้วยก็ได้นะก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ตกแต่งงานอยู่นะครับอย่ามัวแต่ทำแต่งานนะหันหาความสุขเข้าตัวเองบ้างนะครับ โอเคนั่นก็ประมาณนี้จริงๆไพ่ดีนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานและเงินอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไพ่พระพิฆเนศมาเป็นวาสนาเนี่ยยังไงปีนี้คุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีฮะไม่ต้องกังวลไปนะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะไม่พอหรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวยังไงมันจะมีทางออกมาให้คุณเองนะครับเพียงแต่ว่าพอเวลาคุณจะทำอะไรคุณวางแผนดีอยู่แล้วอยากจะให้คุณตั้งมั่นและเชื่อมั่นนะครับทำประคับประคองไปให้ดีแล้วก็ฟังคำที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาสั่งสอนเราบ้างงั้นเดี๋ยวเรามาจับดูกันว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมบ้างสำหรับปีนี้นะครับ สำหรับปีนี้ในเรื่องของการเงินไพ่มีอะไรจะแนะนำเราบ้างนะครับในเรื่องของการเงินหาเงินได้เยอะก็จริงแต่ก็ต้องพยายามเก็บไปบ้างนะเนี่ยใบเนี้ยหาเงินได้เยอะนะครับแต่ก็ใช้จ่ายเยอะนะครับใช้จ่ายแบบผู้หญิงอ่ะอยากได้อะไรก็ซื้อนะครับ หาเงินได้เยอะนะครับใช้เงินเยอะด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องทำมาด้วยตัวของคุณเองเป็นหลักนะครับนะจะพึ่งพาคนอื่นก็ค่อนข้างที่จะยากจะได้มาด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองเป็นหลัก นะครับเหน็ดเหนื่อยหน่อยสำหรับปีนี้นะพยายามให้อดทนนะทำอะไรให้วางแผนอย่างที่คุณเคยทำหรือวางแผนไว้ดีอยู่แล้วแต่พอเวลามีอะไรเข้ามาปุบปับอ่ะคุณต้องตัดสินใจให้ดีนะอย่าทำตามอารมณ์มากจนเกินไปนะครับคิดอ่านให้รอบคอบ นะครับ ในเรื่องของการงานมีอะไรที่จะต้องแนะนำบ้างนะครับ การงานเหนื่อยหน่อยนะปีนี้นะครับเป็นพระขันธกุมาร นะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่าปลายทางจะค่อนข้างที่จะดีนะครับใบนี้ไม่เห็นเหงื่อไม่ได้ตังค์อ่ะเพราะฉะนั้นใบนี้ยังไงก็ต้องทำงานอ่ะโชคลาภหรือว่าอะไรพวกนี้อาจจะน้อยหน่อยไม่ได้โผล่ขึ้นมาสักเท่าที่ควรนะครับไม่ได้มีคือไพ่การเงินที่ตกในช่องอุปสรรคมันเป็นไพ่ที่ดีแหละต้องบอกว่าโชคลาภของคุณจะลดทอนลงครึ่งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับปีนี้การงานอยากจะให้ขยันนะขยันขันแข็งแล้วก็ลดในเรื่องของความเชื่อมั่นในตนเองลงนะครับอย่าก้าวร้าวมากจนเกินไป นะ แล้วก็ทำงานคิดอ่านให้รอบคอบมีสติกับการทำงานนะครับทำงานให้ละเอียดรอบคอบงานอาจจะออกมาช้าหน่อยแต่งานจะต้องเสร็จสมบูรณ์นะครับ นะแล้วก็เวลาไปคุยเจรจากับใครเนี่ย ผมมองว่าปีนี้ในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของงานนะถ้าเกิดคุณเข้าไปอย่าง เหมือนกับว่าคุณจะ present งานจะไปนำเสนองานจะพูดเจรจางานนะคุณอาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการซักถามค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคุณอาจจะต้อง บริหารงานให้ดีนะตรงนี้เด่นในเรื่องของการพูดคุยนะครับคุณจะต้องพูดคุยเตรียมตัวไปให้ดีเตรียมตัวไปให้พร้อมเวลาไปดีลงานอะไรต่างๆมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เข้าไปด้วยความอ่อนน้อมนะครับจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในเรื่องของความรักนะครับ อ๋อใบนี้ดีนะความรักประสบความสำเร็จดีฮะ congratulation ด้วยปีนี้นะครับ ความรักโดดเด่นมากเลยฮะไพ่ดีหมด นะครับมีความสุขดีฮะสำหรับปีนี้ในเรื่องของความรักนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะมันเป็นไพ่ที่ดีหมดใบนี้พระนางสุรสวดีมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวคุณมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมากสำหรับปีนี้นะครับจะมีคนมากมากหน้าหลายตาเข้ามาหาคุณนะเนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่ friendly เข้ากับคนอื่นได้ง่ายปีนี้คุณจะรู้สึกสบายๆกับในคู่ของเรานะครับพูดคุยกันได้ดีแล้วก็ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะสูงสำหรับปีนี้ในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะดี ดีมากเลยนะครับ ในเรื่องของสุขภาพอีกอย่างหนึ่งละกันนะแถมท้ายเป็นในเรื่องของสุขภาพ โอ้ในเรื่องสุขภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุในทุกๆด้านอุบัติเหตุจากการใช้ชีวิตประจำวันนะแล้วก็เป็นในเรื่องของไข้หวัดต่างๆนะครับไปไหนก็ควรที่จะล้างมือล้างไม้ให้สะอาดปกป้องตัวเองนะคุณจะต้อง save ตัวเองก่อนนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้ใส่แมสหรือว่าไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยก็ควรที่จะล้างมือหรือว่าเช็คดูในเรื่องของอุปกรณ์ให้สะอาดเรียบร้อยนะครับระมัดระวังอุบัติเหตุจากการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้อง ประสบอุบัติเหตุค่อนข้างที่จะเยอะใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับสำหรับปีนี้ โอเคนั่นก็จบไปแล้วปีนี้เหนื่อยหน่อยนะครับนะสำหรับปีนี้ เหนื่อยหน่อยสู้หน่อยนะครับก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีการเงินยังมีปัญหาอยู่บ้างการงานก็จะต้องประคับประคองไปก่อนนะครับเด่นมากในเรื่องของความรักฮะคู่ครองจะมานำเขาเรียกว่าไงคู่ครองจะมาช่วยคุณส่งเสริมคุณในทุกๆด้านนะสำหรับปีนี้เด่นในเรื่องของคู่ครองความรักขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังรับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ